สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับเกม Zelda ภาคที่สองกันนะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะ ไม่แน่ใจว่าภาคนี้มันยังเป็นโล่ที่แข็งแกร่งอยู่หรือเปล่านะฮะ โอเคครับ เส้นทางที่เราจะไปเนี่ยนะฮะ อยู่ในปราสาทไฮรูสตรงนี้กันนะฮะ แล้วก็อันนี้เนื้อเรื่องผมก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเกมนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็สามารถมาเก็บได้เลยนะฮะ จุดหมายของเราเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ ตรงนี้ที่ผม mark ดาวไว้นะครับ โอเค แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะฮะ ฝนตก อ่า เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> จริงๆมันเดินเลียดเลียดไปทางขวาได้เลยฮะ แต่วันนี้ฝนมันตก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหาเส้นทางที่ เลี่ยงก็แล้วกันนะ เนี่ยเราใช้ skill ขึ้นไป ได้ปะไม่ได้เว้ย น่าจะได้นะ ได้ปะได้ปะ ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าฝนมันตกนะฮะ ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอหาช่องก่อนนะฮะ เอ๊ะ ไม่งั้นก็ต้องปีนตรงนี้แหละ เพราะว่าไม่ได้เตรียมสปงสปริงกระโดดอะไรขึ้นมาด้วยอะ ได้ไหม โอ้โห ลื่นลื่นลื่น โอเค ตรงนี้ไม่โดนฝนเท่าไหร่ฮะ เนี่ย โอเค ตรงนี้น่าจะได้ละ เอ้ย ไม่ได้เหรอ ผมว่าผมเคยได้อยู่นะแถวๆเนี้ย อ่านี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ <laughs> เออ จำได้ว่าเคยได้อยู่ หาดีๆ อ่ะ โอเค ขึ้นมา บางทีฝนตกฮะ เนี่ย โอเค เราจะอยู่ตรง หน้า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรง ปราสาทอะนะฮะ ระเบียง เออ ระเบียง <laughs> โทษที ขึ้นไปอีกได้ไหม ขึ้นอีกได้ โอเค ขึ้นไป เพราะว่าฝนตกฮะ ถ้าฝนไม่ตกก็สามารถค่อยๆไล่เดินไปได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้ละ เราต้องไปทางทิศ ตะวันออก ไปทางทิศตะวันออก โอเค เดินสบายๆฮะ ไม่ค่อย ไม่มี monster นะฮะ ไม่มี monster ฮะ ส่วนใหญ่ monster อยู่ด้านบนกันฮะ ด้านล่างโล่งฮะ โอเค นะเพราะวันนี้ฝนตกด้วยก็จะได้เห็นไปเลยฮะว่ามาวันที่ฝนตกมาตรงไหนนะฮะ หัวใจก็ยังสี่ดาวนะฮะ ความเหนื่อยก็ยังแค่วงเดียว โอเควิ่งไปวิ่งไป โอเคตรงนี้ก็กระโดดลงไปได้เลย ใกล้ถึงละ โอเค แถวๆนี้ มันจะมีทางเข้าอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเข้าอยู่ไหนวะนี่ปะ ใช่ปะใช่ปะ อ่าใช่ใช่โอเคนี่ฮะทางเข้าอยู่ตรงนี้นะเนี่ยที่ผม mark ดาวไว้นะฮะ ตรงนี้นะฮะค่อยๆลงมาฮะมันจะไปชั้นใต้ดิน โอเคไปกัน คือมันมาได้สองทางนะเออมาได้สองทางใครที่เคยเล่นภาคแรกเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีก็แล้วกัน เนี่ย หีบจะวางอยู่ตรงนี้เลยนี่แต่ว่าลืมไปลืมไปอันนี้ผมเคยมารอบแรกไปแล้ว นะให้เราใช้ ไอเทม พวกไฟเนี่ยพริกก็ได้ ดอกไม้ไฟก็ได้เนี่ย ปา ให้เกิดไฟฮะแล้วหีบมันจะโผล่ออกมานะฮะ หีบมันจะโผล่ตอนแรกหีบไม่มานะเออหีบไม่มีฮะใครที่เล่นภาคที่แล้วก็ ถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นศาลเจ้าเออนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ โล่ไฮเรียว นะฮะแต่ว่าตอนนี้ไอเทมเต็มฮะ <laughs> ผมก็ยังไม่เก็บนะคือยังไม่มั่นใจว่าภาคนี้เนี่ยถ้าเราเล่นไป ไกลๆแล้วอ่ะแล้วค่อยมาเก็บอ่ะ มันพลังมันจะเพิ่มหรือเปล่าเหมือนภาคที่แล้วอ่ะภาคที่แล้วเนี่ยพลังมันจะสุ่มฮะพลังพื้นฐานคือเก้าสิบแต่พอเรา เอ่อตีมอน เรื่อยๆบางทีมันจะขึ้นไปสีสีเหลืองสีอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มมาประมาณเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะเออผมก็เลยไม่ผมก็เลยยังไม่เก็บนะแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะว่าภาคนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เส้นทางที่จะมาอีกเส้นหนึ่งอ่ะก็คือมาทางทางลับตรงนั้นนี่ฮะตรงนู้น มันทางออกมันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้มั้งเนี่ยทางเข้าเออใครที่เล่นภาคที่แล้วอ่ะมันจะมีทางที่ว่าเป็นทางท่าเรือตรงเนี้ยเข้าได้นะครับแต่ต้องระวังนะถ้าเราเดินไป เดินไปข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะเจอมืออสูรไล่ตีเรานะฮะถ้าเราตีชนะมันเนี่ยไอ้ แพนทอมกานอนมันจะโผล่หัวออกมานะผมก็ยังสู้ร่างนั้นไม่ชนะนะครับเนี่ยนะมือมันอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมันมาแล้วว่ะเหมือนมันรู้ว่ะ เหมือนมันจะรู้ว่ะ รู้ป่ะวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออผมก็เลยยังไม่อยากไปยุ่งกับมันฮะมาวะเฮ้ยมามามันมาไปแล้ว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 ไอ้เชี่ยมาแล้ว ถ้าหนีมันก็จะหายไปนะแล้วมันก็จะ drop item มันได้เกี่ยวเฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วอย่ามายุ่งกับกู คือมันจะมี limit มันจะมี limit เนี่ย มันจะไม่ไม่ตามมาถึงนี่มั้ง เออ และ item นี้ผมก็ยังไม่รู้นะ เอาไปทำอะไร วิญญาณแห่งความมืด เออ ยังไม่มั่นใจฮะ นะ โอเค ก็ระวังฮะ ถ้าจะมาทางทางทางน้ำอ่ะนะครับ ทางน้ำก็ เอ่อ ค่อยๆมาก็แล้วกันเนี่ย แล้วก็กระโดดขึ้นจากตรงนี้ก็แล้วกันอะไรเงี้ยนะ ปีนขึ้นมาจะ จะได้ไม่ต้องไปเจอกับเจ้ามืออสูร <laughs> โอเคฮะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย